เฮ้ย นักเตะที่น่าจับตามองมีแบบนี้ด้วยเว้ยเฮ้ย
さあピサーロ、スルーパスを出す。
来た。シュート。いやー。
Artwork นะครับผมชิ้นที่2นะครับนี่น่าจะถือธงนะฮะเนี่ยใครถือธงอะขอหนึ่งจุ่มฮะขอร่วมสนุกกับพี่คอหน่อยเดี๋ยวพี่คอเหงาไปแล้วจ้า900นี้
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับมาเมื่อกี้นี้มาร์ติเนสยิงได้นาทีบาปเลยครับตีเสมอได้ในช่วงทดเจ็บนะครับเพย์สุดท้ายนะครับไม่งั้นเนี่ยคงต้องมีแมตช์ที่3นะครับตอนนี้ผมกำลังเข้าไปเก็บอีเวนต์นะครับผมในทัวร์อีเวนต์นะครับเพื่อให้ครบ 3,000 แต้มก่อนที่จะเปิดฟรี1ครั้งนะครับผมสำหรับการ์ดเขียวนะครับผมนี่ บางทีเรานั่งดูบอทเล่นมันก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งนะผมเคยเจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่าครับผมซื้อนักเตะมาเนี่ยผมซื้อเปิด Epic มาเนี่ยแต่ว่ามาเล่นใน My League แล้วก็เอาให้บอทเล่นนะครับแล้วก็มองเขาเล่นบอทเล่นมีความสุขแค่นั้นก็มีความสุขแล้วครับนี่ฮะอ๋อเป็นเบโต้ไม่ใช่มาร์ติเนส ยิงได้นาทีบาปครับไม่งั้นแพ้ไปแล้วนะครับผมเนาะใครเล่นแบบนั้นเนี่ยลองคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับคือผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับใช่ป่ะบางคนมีวัตถุประสงค์ในการเล่นเกมที่แตกต่างกันนะครับเราแค่เพียงคล้ายๆแบบ feel เป็นการแบบสร้างทีมผู้จัดการทีมอะไรประมาณนั้นอ่ะซื้อนักเตะมานะครับแล้วก็ไปเล่นใน My League นะครับผมเป็นโหมดที่หลายคนก็ถือว่าชอบเหมือนกันนะครับผมมันก็แนวทางแตกต่างกันนะบางคนชอบปั่น rank บางคนชอบเก็บทอง ชอบทำสายฟรีบางคนชอบเล่น My League บางคนชอบนั่งดูบอทเล่นมันก็แล้วแต่นะครับผมความสุขของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้นะครับผมมันก็แพ็ควันนี้นะครับอาจจะดูเงียบเหงาหน่อยเพราะว่าหลายคนอาจจะตั้งเป้าไว้ที่ริคาโดกาก้านะครับเวลา มีแพ็คกิจกรรมของมิลานมาก็หวังว่ากาก้ากาก้ากาก้าจะมานะครับผมนี่ได้ 1,500 แต้มนะครับไม่งั้นไม่ครบนะเนี่ยไม่งั้นไม่ครบ 3,000 แต้มนะครับผมไม่งั้นจะต้องไปเล่นอีก1รอบนะครับผมกาก้ากาก้าจะมานะครับแต่สุดท้ายกาก้าไม่มานะครับผม125 ปีทั้งทีบางคนก็บ่นนะครับผมก็แหมจะเอากาก้ามาหน่อยก็ไม่ได้ไม่งั้นแพ็คจะบูมกว่านี้นะครับผมฟังโกบาเรซี่เดมาติโออัลเบตินีนะครับแล้วก็ดานิเอเล่มาซาโลนะครับผมอ่ะผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับสำหรับ3คนนี้นะครับผมก่อนที่จะมาร่วมสนุกเลยครับคือไม่ว่าจะเป็นแพ็คไหนมาผมก็เปิดเสมอนะครับผมมีหน้าที่เกลือให้คนดู แต่จะเปิดมากเปิดน้อยนะครับมันก็สุดแล้วแต่ว่าจะเป็นแพ็คไหนนะครับผมแต่เปิดทุกแพ็คนะในแพ็คนี้อาจจะร่วมสนุกสัก900สักจุ่มหนึ่งนะเดี๋ยวจะดูก่อนนะครับว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพาทุกคนไปดูอีเวนต์นี้ก่อนนะครับผมว่ามันเป็นโหมดใหม่ที่น่าสนใจนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้โหมดใหม่มันเคยมีตอนภาค PES 2021 นะฮะ2020 2021 นะครับก็คือว่าเราเล่นกับบอทปกติเราจะเจอเฉพาะที่เป็น full team ใช่ป่ะที่เป็น full team แบบปัจจุบันนะครับแมนยูอาร์เซนอลลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้อะไรก็แล้วแต่นะครับผมสมัยก่อนในภาค PES นะมันจะมีโหมดหนึ่งที่ชื่อว่าแคมเปญนะครับผมแล้วก็ เล่นเพิ่มระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งเยอะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคืออีกหนึ่งความท้าทายที่หลายคนเล่นบางคนเล่นเป็นร้อยนะเลเวล100นะครับผมตอนนั้นน่ะถ้าเป็นเล่นกับบอทมันเล่นกับบอทก็จริงนะครับผมเพียงแต่ว่าทีมที่เราจะเจอคู่แข่งเนี่ยก็จะเป็นทีมของผู้เล่นทั่วๆไปนะครับคือเหมือนเกมมันดึงเอา ID ของผู้เล่นทั่วๆไปมาแล้วเอามาให้เราเจอนะครับแต่ว่าคนไม่ได้เล่นนะบอทเล่นนะครับแต่เป็นทีมของคนจริงๆนะครับเนี่ยมันกลับมาครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันจะเหมือนจะไม่ใช่ตัวของผู้เล่นนะครับเพราะว่าเกมได้ประกาศไว้ตั้งแต่วันพุธที่แล้วนะครับที่เราไปส่องใน stream กันดูนะครับว่าเดี๋ยวจะมีโหมดที่เข้าไปเล่นแล้วก็จะมีโอกาสเจอตำนานนะครับปกติเราจะเจอบอทแบบ full ปัจจุบันใช่ป่ะนักเตะปัจจุบันนะครับอันนี้ถ้าเป็น Challenge Event ในรอบนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในซีรีส์ eFootball นะครับผมที่เราจะได้เจอบอทระดับ Epic บอทที่เป็นการ์ด Epic เป็นการ์ดตำนานนะครับนี่ทีมชุดนี้เราเห็นแล้วตอนใน stream วันพุธเนาะนะครับก็เป็น AC มิลานนะครับมีริคาโดกากาเชฟเชงโกนะครับฟานบาเทนนะครับก็เป็น full Epic มิลานเลยนะฮะสวยๆหรูๆเลยแต่เป็นบอทเล่นนะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นดูว่ามันยากมันง่ายแค่ไหนนะครับรางวัลของอีเวนต์นี้ก็จะเป็นอวตารเซตของ AC มิลานเดวิลนะครับผมเนาะอ่ะลองเข้าไปเล่นดูซิว่าจะยากไหมโอ้โหแต่มี 5 ด่าน 1 2 3 4 4 ด่านนะครับ 4 ด่านถ้าเป็น ด่านแรกมันจะเป็น beginner ด่านที่ 2 regular top player แล้วก็ด่านสุดท้ายจะเป็นระดับ legend นะครับระดับบอท7ดาวนะครับบอท7ดาวบางทีบางคนก็บอกว่ายากกว่าปกติ บางคนก็ง่ายปกตินะครับความรู้สึกมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ legend เหมือนกันแต่บางทีบางโหมดบางคนบอกว่าอาจจะความยากความง่ายไม่เท่ากันด้วยนะครับเดี๋ยวเอาด่านแรกก่อนแล้วกันนะครับไปตบ beginner ก่อนนะ <laughs> ผมเปลี่ยนทีมแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ใช้อีเวนต์ทัวร์นะครับอันนี้ดีไหมเอาอันนี้แหละนะอันนี้แหละลองดู นี่
このゲームの舞台はカルチョの殿堂サンシーロ、イタリアを代表するスタジアムです。
ตัว epic ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าบอทแค่1 ดาวนะครับด่านแรกนะผมจะตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าบอทมันง่ายนะครับ
このゲーム、シュート、
1ลูก
ピサーロ、
2ลูกพิซาโล
来た、
ボールを奪った瞬間。
シュート、さあフリーだ、さあ打てるか、レオ
ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ใช้ตัวมิลานยิงด้วยนะครับผมมันจะได้ทำ
ゲット
Objective ทำภารกิจไปด้วยนะครับโอเคครับแมตช์แรกเอาเบาๆ 90 เอาตัวมิลานมายิงด้วยนะครับผมมันจะได้
9対0、見事な勝利です。そしてこの結果、条件
And a quick
ทำ Objective ไป
達成と
reminder today
ด้วยนะครับ
なり ます。
that parking in the area around the stadium is
สำหรับ ด่านง่ายๆแรกๆนะครับ ผม
北澤さん、試合の総
strictly forbidden.
เรียบร้อยครับผม ได้เป็น ชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนของ Artwork นะครับผมนี่มีแค่4ชิ้นนะครับได้มาแล้ว1ชิ้นนะครับผมเอ๊ะมันเป็นจิ๊กซอว์อ่ะไปดูด่านถัดไปครับ ปึ๊บด่านนี้ก็จะเป็น regular นะครับผม ไป เฮ้ย นักเตะที่น่าจับตามองมีแบบนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยมีนักเตะที่น่าจับตามองนะครับฟานบาเทนเห็นไหมเป็นการ์ดรูปใหญ่อะ เออว่ะ
このゲームのシュート、
A few moments later.
アディショナルタイムは4分という表示。
ด่านที่ 2 นี่วางจอยไม่ได้วางมือถือไม่ได้นะครับผม
おっと、そんなに止まってましたか。
セカンドボール拾いたい。
วางมือถือแล้วทำอย่างอื่นไปด้วยเนี่ยโดนไป2ลูกนะครับ ไม่เหมือนกับด่านแรกนะด่านแรกก็วางมือถือได้นะครับผม
危ないシーンでしたが、ここは大きくクリア。
โอเคไม่เป็นไรครับเอาแค่ชนะพอ
ここで笛です。5対2、
เรียบร้อยนะ
Just a quick request today for
ครับผมด่านที่ 2
素晴らしい勝利で
everybody to please
นะครับ
見事 突破を
kindly remove
รางวัลที่ได้รับนะครับก็คือ เป็นอวตารเซตนะครับผม125 ปีของเอซีมิลานครับ ต่อไปด่านที่3นะครับด่านที่2เนี่ย3ดาวนะครับด่านที่1 1ดาวด่านที่2 3ดาวด่านที่3นี่5ดาวนะครับแล้วก็ด่านที่4 7ดาวนะครับผมต่อไปเราจะไป5ดาวครับผมไป
スナイデルからメンディエタ、これはチャンス。レオン
1-0
来た、先制、
一気に入れた感じです。
シュート。
1-1
このゲーム見応えがさらに。シュート、ピサーロへ、どうだこのシュート。さあピサーロ、スルーパスを出す。
来た。
シュート。
いやー、いいですよね。
スペースを狙う。
แถมอีกลูกหนึ่งเด้
シュートレンジです。
ゴール向かってきます。
シュート。
แถมอีกลูกหนึ่ง
きた、追加点。
5ดาวแล้วเนี่ย แอบยากเหมือนกันนะ
ここで終了を告げる長い笛。
โอเคครับทุกคน 5 ดาวไม่ได้หมูหมูนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เล่นกับบอทนะครับ
4対2、ロサンゼルスWBY 見事な勝利です。
อย่างผมเองอะครับผมนานมากแล้วผมไม่ได้เล่นกับบอทนะครับ
貢献達成。
出たっていうのは選手たちの今後の自信にもつながりますよね。
สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นกับบอทมานานมากเนี่ยผมว่ามันมีความยากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ขนาด5ดาวก็ยังสูสีอยู่กับบอทอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะได้รางวัลเป็นชิ้นส่วน artwork นะครับผมชิ้นที่2นะครับนี่น่าจะถือธงนะฮะเนี่ยใครถือธงอ่ะดาวกันไปครับผมอันนี้คือด่านที่3นะครับระดับ5ดาวนะครับผมมีความรู้สึกว่าพอผมได้เล่นด่านที่3แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีนะครับผม5ดาวนะเดี๋ยวพอ7ดาวแล้วก็อย่างที่บอกไปอะครับถ้าคนไม่ค่อยได้เล่นกับบอทนานๆนะครับมันจะจับจังหวะลำบากมันต้องไปฝึกนิดนึงนะครับคือมันต้องไปเปลี่ยนประสาทสัมผัสนิดนึงนะครับเล่นกับคนกับเล่นกับบอทนี่คือเกมมันแตกต่างกันเลยนะครับผมเนาะแล้วยิ่งเฉพาะ7ดาวกับบอท legend ด้วยเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเล่นต่อน่าจะแพ้นะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะแยกคลิปทำ challenge ดีกว่าว่ะสำหรับบอท7ดาว full epic แบบนี้นะครับน่าสนใจสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นกับบอทนานแบบนี้นะครับใครที่เล่นกับบอทเป็นประจำนะฮะใครที่เก็บไม้ดิกเป็นประจำอาจจะมองว่าของหมูนะครับผมนั่นแหละครับมันคือความแตกต่างนะครับผมใครชินกับแบบไหนนะครับก็อาจจะมีความชำนาญแบบนั้นนะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมไม่ได้เล่นกับบอทนานแล้วนานมากเกือบเป็นปีแล้วนะถ้าเล่นกับบอทหมดอื่นก็ปล่อย auto ไปนะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวแยกคลิปไปแล้วกันนะครับสำหรับด่านที่4นะครับผมน่าจะสนุกน่าจะมันแน่นอนนะครับผมช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้นะครับก็ได้เปิดฟรีนะครับการ์ดเขียว1รอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวลุ้น epic นะฮะร่วมสนุกกันดีกว่านะครับผมสำหรับ epic 3ตัวสำหรับแพ็คนี้วันนี้นะครับผม AC มิลานนะครับเริ่มต้นด้วยแพ็คเขียวก่อนแล้วกันนะครับผมว่าสัปดาห์นี้น่าจะได้เก็บเปิดฟรีรัวๆเพื่อทำ full team นะครับเพราะว่ามีการ์ดที่ทำ full team ไว้หลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมูเซล่าร่าง Poacher นะครับนี่มูเซล่าร่าง Poacher นะครับผมกูแลร่าง Poacher นะครับร่าง hole player นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะกิสมันก็ร่าง Poacher นะครับพักหลังเนี่ย พี่โคทำการ์ดเขียวค่าพลังสูงเหมือนกันนะครับแถวบนนี่ค่าพลังเกือบ100ตัน100บวก101 100 100 101กันหลายตัวเลยนะครับในแต่ละแพ็คช่วงหลังๆนี้นะครับผมน่าสนใจทีเดียวนะครับผมก็พยายามปรับระดับมาให้เท่ากันนะครับทีนี้ก็ต้องเหลือ การ์ดไฮไลท์แล้วแหละการ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็คดราก้อนบอลเนี่ยเมื่อไหร่จะอัพระดับให้มันแบบค่าพลังสูงๆหน่อยนะครับมีซานโชด้วยนะเอาดิซานโชเชลซีด้วยนะเดี๋ยวไปใส่เปิดใน full แมนยูดีไหมเนี่ย <laughs> ยืมตัวไปยังไม่ได้ขายขาดนะน้อง <laughs> ตัวอื่นมีน่าสนใจไหมนะมีอินเตอร์ที่ทำ full team ไว้นะครับอาตาลันตาก็มีลาซิโอก็มีนะครับ มีโยชิดะด้วยว่ะเฮ้ย LA Galaxy นะ โอเคก็ ผมเปิดฟรีได้1ครั้งสำหรับการ์ดเขียวนะครับผมก็ ขอจาเมาแล้วกันหรือไม่ก็กิสมันนะครับ2ตัวนี้นะ อยากลองอยากเล่นเหมือนกันนะครับผม จะรีวิวตัว Epic มิลานใหม่ดีหรือว่าจะรีวิวการ์ดเขียวดีนะฮะ เป็นใครเอ่ยไปนู่นเลยครับผม ไปไหนละฮะ โดนแว่นลีออนเหรอ ประตูครับ <laughs> อะไรวะประตู4ดาวโอ้โหนักเตะมีตั้งเยอะมี4ดาวอยู่ตัวเดียวผมได้ตัว4ดาวครับ บ้าบอคอแตกครับมาร่วมสนุกหน่อยฮะมีนัดที่เกลือก็ต้องเกลือให้คนดูนะครับผมสำหรับแพ็คมิลานนะครับแกเด็ดมิลานนะ1993ถึง1994นะครับคอนเซ็ปต์นะครับกาก้าอาจจะไม่ใช่ยุคนี้ไงพี่โคอาจจะบอกไกลๆว่าใครที่รอกาก้าอยู่กาก้าจะไม่ใช่ยุคนี้นะครับ เดี๋ยวรอยุค 2000 อะไรประมาณนั้นนะครับ กาก้าจะเล่นให้มิลาน2ช่วงนะครับ 2,000 ต้นๆ 2003 แล้วก็ 2010 ปลายๆ 2010 กว่าๆนะครับผมก็อันนี้เป็นทีม 9394 ไงพี่โคบอกแล้วว่าในนักเตะในช่วงนั้นก็ 3 คนนี้แล้วกันนะครับฟังโกบาเดซี่อัลบาตินี่นะครับผมแล้วก็มาซาโลนะครับตำนานใหม่นะครับอ่ะขอร่วมสนุกหน่อยเนี่ยพี่โคจะเหงานะครับผม การ์ดแดงดำนี่มันสวยเหลือเกินเนาะเฮ้ยการ์ดไฮไลท์มันขึ้นดีนะพื้นหลังกับเสื้อทีมที่ใส่มันขึ้นดีนะผมว่านะสวยดีนะเวลาทำ full team เนี่ยสวยดีนะอ่ะไปครับขอสักตัวหนึ่งนะฮะขอแตกสักครั้งหนึ่งก็ได้ใจเหรียญแล้วนะครับผมเพื่อเป็นตัวอย่างคลังเต็มอีกรู้สึกว่าการ์ด unavailable น่าจะขายได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่าขายได้หรือยัง การ์ดที่ไม่ได้ไปต่อนะฮะ ขายได้ยังขายไม่ได้เหรอวันที่13วันที่13พรุ่งนี้เหรอทำไมต้องเป็นพรุ่งนี้ด้วยทำไมไม่วันนี้อ่ะงงมาก โอเคขายไป30ตัว มาครับ ร่วมสนุกกับพี่โคหน่อยเดี๋ยวพี่โคเหงานะครับเพราะฉะนั้นพี่โคให้รางวัลผมหน่อยนะครับผมมีหน้าที่เกลือให้คนดูดูนะครับเพราะฉะนั้น อย่าเกลือบ่อยเกินนะครับผมเนาะจะได้มีคนที่กำลังจะเปิดแบบจุ่ม2จุ่มอะไรเงี้ยจะได้มีกำลังใจในการเปิดนะครับถ้าเป็นไปได้อยากลองเอาเบตินี่นะครับผมถ้าขอนะครับหรือไม่ก็มัสโลก็ได้ในตำนานใหม่นะครับผมไม่มีใครว่ากันเอาเปิด900เนี่ย900ครับขอ1จุ่มฮะขอร่วมสนุกกับพี่โคหน่อยเดี๋ยวพี่โคเหงาไปแล้วจ้า900นี้เพื่อเธอ เขียวมา หลังคาเทาเอาการ์ดไฮไลท์ไป เมื่อกี้ชมการ์ดไฮไลท์ว่าพื้นหลังสวยใช่ไหมน้อง เอาไปเลยจ้า ให้ฟรี ซีโรลี่ <laughs> ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมนะ ก็ร่วมสนุกเอาเก็บไว้ดีกว่าวะ ถือว่าเป็นของขวัญนะครับ เก็บไว้ดีกว่า ID นี้แพ็คก่อนนี้เปิดโอลิเวอร์คานกับมาเทอุสได้นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับ ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแพ็คมิลานนี้จะรีวิวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคนเปิดไม่เยอะนะครับ ใครที่เปิดนะครับ อยากจะให้รีวิวก็สามารถทักแชทมาได้นะครับ ผมคุยกันที่เพจได้นะครับโอเคนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.